ก็ ถือว่าอยู่ในระดับแนวหน้าเลยนะครับ ถ้าถ้าอยู่จังหวัดสุรินทร์เนี่ย
อืม มาทานบ่อยไหมคะที่นี่
แทบจะทุกอาทิตย์เลยครับ เวลาทุกครั้งที่ว่างก็จะมาทานครับ
อืม
เนื้อเขาค่อนข้างจะมีคุณภาพ แล้วก็ ที่สำคัญตัวน้ำซอสราดสเต็กครับ อร่อยมากนะครับ ส่วนน้ำสลัดก็เข้มข้นเลยนะครับ คือเหมือนมันเป็นของที่ทำเองกับมือนะเหมือนเจ็ดสิบเก้า แปดสิบเก้า เก้าสิบเก้า ราคาอยู่ระดับนี้ถือว่าถูกมากๆสำหรับสำหรับการมากินสเต็กครับ
อยากจะแนะนำ
ก็วันหยุดหรือว่าวันพิเศษต่างๆ ก็สามารถมากินกันได้นะครับ มาแบบครอบครัวผมเห็นมาก็มาแบบครอบครัวกัน บรรยากาศก็ดีครับ นั่งดูน้ำนั่งดูห้วยเสนงนะครับ แล้วน้ำเขียวๆอากาศเย็นๆนะฮะแล้วยิ่งตอนเย็นลมยิ่งเย็นสบายนะครับร้านนี้ครับใครผ่านไปผ่านมาก็ลองมาแวะทานดูครับร้านสเต็กก็ อาจจะการันตีได้ไม่มากนัก แต่ว่าถ้ามาลองแล้วก็คงจะติดใจกันเหมือนผมทุกคนแหละครับครับ